สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แชร์ การทำน้ำแข็ง เพื่อไปแคมปิ้งกันครับ การจัดตู้เพื่อไปแคมปิ้งครับ นี่ครับ เราใช้ ขวดน้ำมาทำเป็นน้ำแข็งครับ เพราะว่า เวลาที่ เอ่อ น้ำแข็งมันละลายแล้วเราก็ เราก็สามารถ กินน้ำ จากในน้ำแข็งของเราได้อีก แล้วก็ ข้อดีของมันก็คือ เวลาที่ เอ่อน้ำแข็งมันละลายนะครับ มันก็จะเป็นน้ำอยู่ข้างในขวดของมันเองครับ น้ำมันก็จะไม่เจิ่งมาเต็มถังเหมือนน้ำแข็งทั่วๆไป ถ้าน้ำแข็งทั่วๆไปแบบที่เราซื้อมางั้นเวลามันละลายก็น้ำมันก็เจิ่งเต็มถังไปหมดครับ แต่อันนี้ก็มีแค่ไอไอ นิดหน่อยออกมานอกขวดครับ ไอน้ำนิดหน่อยแต่ว่าน้ำส่วนใหญ่ ที่มันเกิดจากการละลายน้ำแข็งแล้วมันก็จะอยู่ ด้านในครับ ก็แจ่มมากครับ วิธีนี้สุดยอด ใช้ไปกางเต็นท์แคมปิ้งได้อย่างดีเลยครับ แล้วก็ข้าวนี้ข้าวสวยนี้เรา คดใส่ เอ่อ กล่องไปครับ แล้วก็เอาแช่ไปครับ ไม่ต้องลำบากไปหุงครับ เสียเวลาครับ เพื่อการเดินทางครับ ก็ เอาแช่ไปแบบนี้ครับ ก็อยู่ได้ประมาณสองวันครับผมทริปสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้สบายมากครับ นี่ครับก็มี ใช้น้ำแข็งที่เราทำมาแล้วก็ มีพวกเนื้อหมูปลา อะไรแล้วก็เครื่องปรุงครับ แล้วก็อันนี้น้ำแข็งเอาไป ไว้ทานครับ ส่วน เหล้านั้นเอาไว้ทำกับข้าวแล้วก็น้ำโค้กครับ ก็ประมาณนี้ครับ แชร์วิธีการทำน้ำแข็งไปแคมปิ้ง แบบแจ่มๆประหยัดงบ แล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าน้ำแข็งที่ไปซื้อจากตลาดเยอะแยะครับผม ฝากกดติดตาม ช่องช่างเทคนิคปิโตรเลียม diy ด้วยครับ